แต่ว่าทุกอย่างทุกชนิดทุกความหมายนั่นแหละมันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ ถ้าไปยึดถือเข้าแล้วนะมันจึงจะเป็นทุกข์ทรมาน มีบาลีรุ่นรุ่นว่าความเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ อะไรเป็นทุกข์อย่างนี้ ด้วยดีสิมันมีความหมายอันหนึ่งซ่อนอยู่ คือไปยึดถือเข้า ให้มีความหมายเป็นความเกิดความแก่ความเจ็บความตายของกูขึ้นมาจึงจะเป็นทุกข์ ถ้าไม่ยึดถือเกิดแก่เจ็บตายเป็นของกูมันก็ไม่เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์เพราะไปยึดถือเอามา เป็นตัวตน มันจึงเป็นทุกข์ นี่สิ่งที่จะเป็นทุกข์มันไปขึ้นอยู่กับความยึดถือ ถ้าจะก็ให้ก้อนหินนี่เป็นทุกข์แก่บุคคลก็มันต้องบุคคลยึดถือว่าก้อนหินนี่ของกู มันจึงจะมีปัญหายุ่งยากหรือเป็นทุกข์ขึ้นมา ในตัวก้อนหินนั้นมีลักษณะแห่ง ความหลอกลวงไม่เที่ยง แล้วก็เห็นแล้วก็น่าเกลียดมันก็ยังไม่เป็นทุกข์แก่ใครแล้ว เว้นไว้แต่ใครมันจะไปยึดถือว่าก้อนหินนี่ของกูขึ้นมานะมันจึงจะเป็นทุกข์แก่บุคคลนั้น จึงมีความสำคัญมัน สำคัญอย่างยิ่งอยู่ที่ว่ามันมีความทุกข์เพราะมันมีความยึดถือ สังขารที่เป็นผู้ปรุงก็ไปยึดถือเขาสิมันก็มีความทุกข์สังขารที่ถูกปรุงคือสิ่งที่ถูกปรุงไปยึดถือเขาก็เป็นทุกข์ กิริยาอาการที่ปรุงเช่นคิดเป็นต้นถ้าไปยึดถือเขามันก็เป็นทุกข์เหมือนกัน สรุปใจความของคำว่าทุกข์เนี่ยมันเป็นทุกข์เพราะยึดถือ นี่ที่นี่เราก็ดูกัน โดยตัวหนังสืออย่างละเอียดโดยพยัญชนะ โดยตัวหนังสือ มันก็เป็นอย่างที่กล่าวแล้วว่าทุกข์คือทนทรมาน ทุกข์คือเห็นแล้วน่าเกลียดน่าชัง ทุกข์คือมันว่างจากสาระโดยประการทั้งปวง มันอาจจะมากไปก็ได้มากเกินไปสำหรับจะศึกษา แต่ถ้าเป็นนักศึกษาที่ศึกษาโดยพยัญชนะ โดยละเอียดแล้วมันจะได้ความอย่างนี้ ทุกข์หมายความว่าทนทรมาน ทุกข์หมายความว่าเห็นรู้จักมันดีแล้วจะรู้สึกเกลียด และว่ามันว่างว่าง ว่างอย่างน่าเกลียดว่างอย่างน่าชังที่สุดว่างจากสาระอย่างน่าเกลียดน่าชังที่สุด นี่คือความทุกข์ ทุกอย่าง จะเป็นทุกข์ก็ต่อเมื่อมีการยึดถือ จะต้องแยกไอ้ความเจ็บปวด เป็นต้นออกมาเสีย เป็นเรื่องหนึ่งเรื่องความเจ็บปวด มันเลยกลายเป็นว่าเจ็บปวดโดยเป็นทุกข์ ก็ได้ เจ็บปวดโดยไม่ต้องเป็นทุกข์ก็ได้ ถ้าเจ็บปวดแล้วยึดถือว่าเจ็บปวดของกูมีตัวกูเป็นผู้เจ็บปวดมันก็เป็นทุกข์แหละ ถ้ามันเจ็บปวดโดยไม่มีผู้ยึดถือ มีจิตหลุดพ้นแล้วจากความยึดถือ ก็มันเป็นเรื่องของความเจ็บปวด ซึ่งจะพูดให้ฟังง่ายๆว่ามันมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นที่ตรงไหนก็ตามมีความเจ็บปวดเกิดขึ้นในเนื้อในตัว เราพิจารณาดูด้วยปัญญาโอ้นั่นมันเป็นเพียงความรู้สึกอย่างนั้น ที่ระบบประสาทที่ตรงนั้น ซึ่งตามธรรมชาติมันจะต้องรู้สึกอย่างนั้น ไอ้ความเจ็บปวดมันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นแก่ ส่วนนั้นที่นั้น มันก็เลยเป็นความเจ็บปวดที่แยกออกมาจะได้จาก ตัวกูจากของกู พระอรหันต์ท่านก็เจ็บปวด หรือว่าเกิดแก่เจ็บตายอยู่นั่นแหละมีอาการเกิดแก่เจ็บตายเหมือนกันแหละพระอรหันต์ แต่เราว่าพระอรหันต์ไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตายก็เพราะว่ามีจิตไม่ยึดถือเอาความเกิดแก่เจ็บตายนั่นมาเป็นของกู พระอรหันต์จึงไม่เกิดแก่เจ็บตาย ทั้งที่ร่างกายตามธรรมชาติมันก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ความแก่ความเจ็บความตายนั่นมันไม่ถูกยึดถือ นี่มันก็ไม่เกิดปรุงเป็นในเรื่องยึดถือเป็นรูปเป็นเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่ถูกยึดถือ มันเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เกลี้ยง มันเกลี้ยงจากความยึดถือ เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จึงไม่มีความทุกข์ในลักษณะ ที่มีความยึดถือ ถ้าเป็นเรื่องเจ็บปวดท่านก็รู้สึกเจ็บปวดเหมือนคนทั่วไปก็รู้ไอ้นั่นมันก็คือความเจ็บปวด เป็นธรรมชาติที่มันจะต้องรู้สึกอย่างนั้น เพราะมันมี ระบบประสาทสำหรับรู้สึกเจ็บปวดแล้วมันก็มีอะไรมากระทำแก่ระบบประสาทตรงนั้นมันก็รู้สึกอย่างนั้น มันก็แยกออกจากกัน ความเจ็บปวดก็ถูกแยกออกไปจากตัวกู เพราะมันไม่มีตัวกู ที่จะมายึดถือว่าเป็นของกู มันก็เป็นเพียงสักว่าความเจ็บปวดซึ่งไม่ใช่ความทุกข์ในความหมายนี้ ทุกข์ในความหมายนี้มันทรมานจิตใจ เพราะไปเอามาเป็นของกูมาเป็นของหนักยึดถือไว้เป็นของกูมันก็เลยเจ็บใจคือเป็นทุกข์ มันไม่ใช่เพียงแต่ความรู้สึกอยู่ที่เนื้อหนังที่ระบบประสาทที่เป็นส่วนเนื้อหนัง แม้ว่าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ แต่ก็ใช้บทเรียนนี้ได้ ใช้บทเรียนนี้ได้ ถ้ามันเกิดเจ็บปวดขึ้นมาที่ตรงไหนก็พิจารณากันให้มันเด็ดขาดลงไปว่ามันเป็นความรู้สึกเช่นนั้นตามธรรมชาติแต่ระบบประสาทที่ตรงนั้นซึ่งมันจะต้องรู้สึกอย่างนั้น มันก็เลยกลายเป็นความรู้สึกของธรรมชาติ ไม่กลายเป็นความทุกข์ของกูเพราะมันไม่ยึดถือออกมา แต่ถ้ามันยึดถือความเจ็บนั่นว่าของกูมันก็เป็นความทุกข์เต็มตามความหมายของคำว่ามันเป็นทุกข์ทรมาน ถ้าไม่อยากจะเป็นทุกข์ แบบทุกข์แท้ทุกข์ทรมานใจนั่นก็อย่าไปยึดถือเอาความเจ็บปวดนั่นมาเป็นของกู เดี๋ยวนี้คนมันยึดถือยึดถือเอามากๆยึดถือเป็นของกู พอเห็นร่องรอยความเจ็บปวดมันก็เจ็บซะแล้วบางทีไม่ทันไม่ทันเจ็บปวด มีคนเอาอะไรมา มัน เงื้อจะจะแทงจะฟันอย่างนี้มันก็เจ็บปวดซะแล้ว มันก็เป็นทุกข์ซะแล้วมันยังไม่ถูกฟันสักทีแล้วมันยังไม่ถูกฟันเฉือนเนื้อเฉือนหนัง มันก็เจ็บปวดซะแล้ว มันก็กลัวตายซะแล้วมันก็เป็นทุกข์ซะแล้ว เพียงถูกแต่ เพียงเพียงแต่ถูกเขาเอาอาวุธมาเงื้อมา ทำท่าจะฟันจะแทงอะไรก็ตาม ทีนี้มันก็ความคิดเนี่ยมันกลายเป็นตัวกู จะตาย ไอ้ความตายที่ยังไม่มาถึงเป็นอนาคต มันก็ถูกเอามาเป็นของกูมากลายเป็นปัจจุบันมาเป็นความทุกข์ นั่นเราจึงเห็นเด็กๆพอเห็นเลือดออกมันก็เป็นทุกข์เป็นทุกข์เกือบตายแล้ว ทีนี้ ยิ่งกว่านั้นมันไม่ใช่เลือด แต่เป็นน้ำหมึกสีแดงก็ได้เกิดมาเปื้อนขึ้นโดยไม่รู้สึกตัวมันก็ ตกใจเหมือนกับว่าจะตายเหมือนกันนี่ไม่ใช่เรื่อง ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันหรือนิยายอาตมาเคยเห็นมาแล้วจะไม่ออกชื่อเด็กคนไหน มันมีเด็กที่เป็น เพื่อนเล่นด้วยกันมันวิ่งมาหาแม่มันไปถูกน้ำหมึกแดง ที่มันไป เก็บกระดาษที่เขาทิ้งทิ้ง ที่มันมีน้ำหมึกแดงเปื้อนอยู่มันเลยติด ที่ มือ มันก็เลยคิดว่าเลือดแล้วมันก็หน้าซีดมันก็มาหาแม่ว่า เจ็บเต็มทีเจ็บเต็มทีจะตายแล้ว นี่เป็นเรื่องของความยึดถือ ถ้าไม่มีความยึดถือมันก็ไม่มีความหมายอะไร ความเกิดแก่เจ็บตายมันก็เช่นนั้นแหละถ้าไม่ยึดถือออกมามันก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ ถ้ายึดถือออกมามันก็เป็นเรื่องของกู แล้วมันก็เป็นทุกข์แก่กู